เกินความคาดหมายสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา เปิดฤดูกาลของแพรวพราวแสงทองแฟนคลับ เอฟ ซี ล้นพี่น้องคะแล้วสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นอะไรที่สุดเซอร์ไพรส์สุดพิเศษ แล้วแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่ไปร่วมให้กำลังแรงใจกับแพรวพราวแสงทอง และก็ เอส พี Band ถือว่าเป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆค่ะ แสดงให้เห็นถึงความรักที่หลายๆท่านมีต่อแพรวพราวแสงทองและก็ซันวงศธรแล้วเมื่อคืนพี่น้องคะแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไป ร่วมแสดงความยินยินดีในครั้งนี้นะคะเพราะว่าสิเป็นทางด้านนายห้างทวีชัยนะคะ แล้วก็บอสจีเทคบอสตั้มค่ะ ไปร่วม เปิด ไปร่วมเป็นกำลังใจให้กับแพรวพราวแสงทอง แล้วก็ซันวงศธร งานนี้พี่น้องคะแฟนคลับ เอฟ ซี มอบมาลัยให้แพรวพราวแสงทอง เอส พี Band คือมาลัย ล้นคอ ถือว่าเป็นอีหยังที่แสดงให้เห็นถึงความหักความปรารถนาดีจากแฟนคลับ เอฟ ซี ที่รักแล้วก็เมตตา เอส พี Band แล้วก็แพรวพราวแสงทอง แสดงให้เห็นถึงความหักทีมี่อย่างล้นหลามพี่น้อง แล้วค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นอะไรที่ สุดประทับใจของแพรวพราวแสงทอง จนแพรวพราวแสงทองได้ออกมา โพสต์พี่น้องคะขอบคุณไปยัง หลายๆอย่างค่ะที่ทำให้ งานเมื่อคืนผ่านพ้นไปอย่างสวยงามทำเอาผู้นำองค์กรอย่างแพรวพราวแสงทองค่ะ แบบสุดปลื้มแล้วก็ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดค่ะออกมาขอบคุณไปยังหน่วยงานหรือว่าคนที่อยู่เบื้องหลังสนับสนุนนะคะ คนที่คอย support แพรวพราวแสงทองนะคะออกมา พูดออกมา โพสต์ขอบคุณไปยัง ผู้จัดการยุ้ยนะคะ หรือคุณนิรุยนั่นแหละพี่น้องคะชูวิทย์คำภาระที่ควบคุมเด็กใน ให้มีระเบียบนะคะ อย่างซ้อนุช หลายๆคนพี่น้องคะที่แพรวพราวแสงทองเพิ่นออกมา กล่าวขอบคุณทางด้านนักอาจารย์นักดนตรีนะคะหลายๆคนพี่น้องขอบอกเลยว่าทีมงานของแพรวพราวแสงทองค่ะสู้กันมากๆ และเป็นอีหยังทีผ่านพ้นนะคะ จับมือกันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นโอกาสดีพี่น้องคะฟ้าฝนเปิดค่ะไม่ไม่มีฝนไม่มีอะไรค่ะทำเอาอ่าการเปิดฤดูกาลของแพรวพราวแสงทองเป็นไป ได้อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็ เมื่อคืนค่ะทางด้านซันวงศธรนะคะเพิ่นก็ออกมาขอบคุณไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะที่ไม่บ่ถิ่มบ่ป้านะคะสำหรับ อ่าซันวงศธรนะคะเพิ่นก็ออกมาขอบคุณพลังรักบ้าน เอส พี นะครับ ลงคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ใหม่อีกรอบนะคะสำหรับคุณซันวงศธรเพิ่นก็ออกมาขอบคุณไปยัง บ้านฮัก เอส พี นะคะ ขอบคุณไปยัง ขอให้แสงทองเฮงๆปังๆตลอดไปนะคะ เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากๆค่ะ แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านแพรวพราวแสงทองแล้วก็น้องไมค์วรัญญา ก็ได้โชว์เพลงใหม่ล่าสุดนะคะ บนเวทีเปิดฤดูกาลเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆค่ะสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา แฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องค่ะคนที่หักอ่อนซ่อนพวงมาลัยค่ะ คือใหญ่มากๆ เป็นพวงมาลัยคู่ เอส พี ที่เห็นแล้วแบบปลื้มมากค่ะสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา เห็นความหักความปรารถนาดีของแฟนคลับ เอฟ ซี ที่มีให้กับแพรวพราวแสงทอง เชื่อมั่นว่าแพรวพราวรวมถึงซันวงศธรก็หายเหนื่อยไปเลยแหละพี่น้องค่ะ เพราะว่าเห็นแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่หักคนที่ support เห็นแล้วคือปลื้มพี่น้องค่ะทำเอาหลายๆอย่างเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีเลยนะคะสำหรับคนที่สนับสนุนอยู่แล้วค่ะก็อยากให้ แฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะ สนับสนุนแพรวพราวแสงทองกับผลงานใหม่ล่าสุดนะคะ บคสรอพี่ของแพรวพราวแสงทองก็ถือว่าเป็นอีหยังที่ติดกระแส เป็นอีหยังที่ติดปากเร็วมากค่ะสำหรับเพลงของแพรวพราวแสงทองนะคะก็ขอให้เป็น ปีงามยามดีของแพรวพราวแสงทองนะคะที่ได้มา ถึงจุดนี้นะคะสำหรับแพรวพราวแสงทองแล้วก็ถือว่าเป็นอีหยังที่ ผ่านพ้นอุปสรรคมาได้อย่างสวยงามค่ะ แล้วสำหรับค่ำคืนนี้นะคะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของ เอส พี นะคะอ่าอย่าลืมวันที่สามนี้นะคะ ปักหมุดให้แล้วนะคะอยู่บ้าน แฟนคลับ เอฟ ซี ของ เอส พี Band แฟนคลับ เอฟ ซี ของแพรวพราวแสงทอง อย่าลืมไปพบไปพ้อพี่น้องคะอยู่อ่าบ้านขึมชาติตำบลสามแยกอำเภอเลิงนกนกท่าจังหวัดยโสธรถือว่าเป็นไปแสดงอยู่บ้านเกิดนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ห้ามพลาดนะคะ ผู้ใดคิดฮอดคิดถึงหรือว่ายังเบิงมื้อคืนที่ผ่านมาเปิดฤดูกาลอยู่สกลนครบางคนก็ยังสิอาจสิไปบ่ถึงนะคะค่ำคืนนี้ห้ามพลาดค่ะ พบกับแพรวพราวแสงทองแล้วก็ เอส พี Band นะคะอยู่ตำบลสามแยกอำเภอเลิงนกทานะคะ พี่น้องคะห้ามพลาดค่ะหลายๆคนกะออกมาค่ะสนุกมากเลยค่ะเมื่อคืน แสงทอง The เอส พี Band ทำถึงสุดยอดมากค่ะสำหรับคอมเมนต์นะคะจากการที่ได้เข้าชมคอนเสิร์ต เอส พี Band ค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าสุดยอดมากเลยค่ะเมื่อคืน แสงทอง The เอส พี Band ทำถึงสุดยอดมากๆค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เต็มเลยนะคะ รอในในกลุ่มแล้วครับ แม่แพรวแจกบัตรบัตรฟรีนะจ้า งานบ้านลุงลุงเคนน่ะว่าสั่นรอหน้างานแล้วจ้า ปังๆนะจ้า ไปกันต่อว่าสั่นพี่น้องค่ะ ไปกันต่อค่ะอำเภอเลิงนกนกทาคืนนี้ บ้านเกิดของเด็กหญิงพัฒนาสมประสงค์เองค่ะ อ่า พี่น้อง รอในกลุ่มแล้วค่ะนะคะพี่นอนพักผ่อนจ้าสองบอสตื่นตอนเย็นไปเลยจ้า ใกล้บ้านคงเหนื่อย คงไม่เหนื่อยมากนะคะ พี่น้อง รอชมหน้างานจ้านะคะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี สนุกมากเลยค่ะเมื่อคืนรอในกลุ่มแล้วค่ะ อันนี้ก็คือแฟนคลับ เอฟ ซี ของแพรวพราวแสงทองค่ะ ที่ออกมาเว้าไปในรูปแบบเดียวกันว่างานมื้อคืนเป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆสำหรับ เอส พี Band ก็ เอส พี Band ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆทำถึงแห้งว่าสันพี่น้องบอกเลยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นการเปิดฤดูกาลของวงแพรวพราวแสงทองนะคะ และก็โอกาสดีที่สิได้ฟังเพลงใหม่นะคะ บนเวที สดๆ เป็นครั้งแรกนะคะสำหรับบขสรอพี่ค่ะกะสนับสนุนให้กำลังแรงใจแพรวพราวแสงทอง The เอส พี Band นะคะสำหรับค่ำคืนนี้กะห้ามพลาดพี่น้องค่ะอยู่เรื่องนกท่านะคะ ไปให้กำลังแรงใจกับซันวงศธรแพรวพราวแสงทองคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ